ก็มาดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ อ่า รีโมทรถยนต์นะครับรีโมท เปิดประตูรถยนต์นะครับแล้วก็สตาร์ทรถยนต์ คือตอนเนี้ยของผมมันหมดนะครับของผมมันหมด แบตเตอรี่ของผมมันหมด ของผมมันเป็นรุ่น ซี อาร์ ซี อาร์ สองศูนย์สาม นะครับการเปลี่ยนแบตเตอรี่รีโมทรถยนต์ โดยไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนที่ศูนย์ก็สามารถกดเปลี่ยนได้เลยนะครับ เราก็มาดู อ่ะเราแกะออกมาแล้วใช่ไหมครับอ่ะ เรากดแกะการเปลี่ยน แบตเตอรี่รถยนต์ เนี่ย เนี่ย แบตเตอรี่รถยนต์ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แกะ ปุ๊บคุณก็แกะ เนี่ยแกะออกมา ของผมมันจะเป็นรุ่น ซี อาร์ สองศูนย์สาม นะครับถ้าสมมติว่าคุณไปเปลี่ยนที่ศูนย์ มันก็จะแพงหน่อยนะครับประมาณก้อน เจ็ดแปดร้อย อะครับ ก้อนหนึ่งอะ ตกอยู่ก้อน เจ็ดแปดร้อย แต่ถ้าเอามาภายนอกเนี่ย ก็ถูกอยู่แต่ผมจะวัดมิเตอร์ ว่ามันหมดยังไงนะครับเพราะมันแจ้งไว้ในรถ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ แบตมันก็เหลืออยู่นะครับแบตมันก็เหลืออยู่แต่มันบอกว่า มันบอกว่าแบตจะหมด ผมก็แปลกใจผมก็เลยจะเอามาเปลี่ยนแค่นั้น ซี อาร์ สองศูนย์สาม นะครับ ก็ แกะ ก็แกะนะครับ นี่นะครับแกะ แกะเปลี่ยนนะครับ แกะมาตรงนี้ แกะมาตรงนี้อ่าขึ้นมาจะมีแสงกระพริบนะครับ อ่าขึ้นมาปุ๊บคุณก็ใส่ ประกอบได้เลยนะครับนี่ แบตเตอรี่ นี่นะครับ แบตเตอรี่รถยนต์ ก็ใส่ ก็ประกอบได้เลยนะครับ พอใส่ปุ๊บใช่ไหมครับ ใส่ หัวใส่ นี่เรียบร้อย ผมก็ได้กุญแจแบตเตอรี่รถยนต์ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะไม่ขึ้น โน นะครับ โอเค